กลายเป็นข่าวใหญ่คึกโครมไปทั่วโลกเลยครับ เมื่อจู่ๆทางธนาคารกลางของรัสเซียได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยถึง 3.5% เพื่อใช้ในการดูแลอัตราแลกเปลี่ยนนั่นคือค่าเงินรูเบิลถามว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้ผมจะพาไปดูกันนะครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เลยครับ ก่อนที่ทางรัสเซียจะเริ่มต้นใช้ปฏิบัติการทางการทหาร ตอนนั้นเนี่ยช่วงประมาณปี 64 ต่อเนื่องต้นปี 65 ครับ ค่าเงินรูเบิลของรัสเซียอยู่แถวๆประมาณ 75 รูเบิลต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แต่พอรัสเซียเริ่มต้นใช้ปฏิบัติการทางการทหาร 24 กุมภาพันธ์ 65 แน่นอนครับ เจอมาตรการคว่ำบาตรทั้งของสหรัฐและสหภาพยุโรป รวมไปถึงการตัดรัสเซียออกจากระบบสวิฟต์ด้วย จึงทำให้ค่าเงินรูเบิลของรัสเซียอ่อนค่าอย่างหนักเลยนะครับ อ่อนยวบแล้วก็ไปทำจุดอ่อนค่าที่สุดเอาไว้ วันที่ 7 มีนาคม 65 ครับ โดยยอดดอยที่เห็นอยู่นี้ครับ ค่าเงินรูเบิลเคยอ่อนค่าที่สุดไปอยู่ที่ระดับ 154 รูเบิลต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วจากนั้นธนาคารกลางของรัสเซียครับ มีการใช้นโยบายการเงินครั้งใหญ่ โดยเฉพาะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อสกัดไม่ให้เงินไหลออก ปรากฏว่าได้ผลดีเกินคาดซะอีกครับ เพราะค่าเงินรูเบิลกลับมาแข็งค่าขึ้นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มาแข็งค่าที่สุดในช่วงวันที่ 29 มิถุนายน 65 อยู่ที่ระดับ 50 รูเบิลต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ คือเรียกได้ว่าแข็งค่าซะยิ่งกว่าก่อนที่ทางรัสเซียจะเริ่มต้นใช้ปฏิบัติการทางการทหารซะอีกครับ แล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ค่าเงินรูเบิลก็ทรงตัวและมีแนวโน้มอ่อนค่าลงจาก 50 มาเป็น 60 แล้วก็จาก 60 เข้ามาสู่ช่วงต้นปี 66 กลายมาเป็นประมาณ 70 รูเบิลต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐครับ แล้วจู่ๆวันดีคืนดีคุณผู้ชมครับ ช่วงกลางปี 66 นี้เอง ที่ค่าเงินรูเบิลนั้นมีแนวโน้มอ่อนค่าลงมาอีกรอบหนึ่งจนกระทั่งวันที่ 14 สิงหาคม 66 ค่าเงินรูเบิลเนี่ยอ่อนค่าลงไปขึ้นมาอยู่ที่ 102 รูเบิลต่อดอลลาร์สหรัฐ จึงทำให้วันที่ 15 สิงหาคม 66 ธนาคารกลางของรัสเซียมีการประชุมฉุกเฉินเพื่อปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายทันที ดังนั้นถ้าสอดรับกันเลยครับ จากค่าเงินต้องไปดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยกันต่อครับ ว่าทางด้านของธนาคารกลางรัสเซียใช้นโยบายการเงินอย่างไรบ้าง ในการรับมือความผันผวนทางด้านเศรษฐกิจ บอกเพื่อนๆแบบนี้ก่อนนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยเริ่มต้นวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นคือมิถุนายน 65 ส่วนสหรัฐเริ่มต้นก็คือมีนาคม 65 แต่ถ้าไปดูทางฝั่งรัสเซียเรียกได้ว่าเขาเริ่มต้นดอกเบี้ยที่มีการปรับขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกลางปี 64 แล้วนะครับ แล้วจากนั้นช่วงปลายปี 64 ก็มีการปรับขึ้นมา 1% ครับ มาอยู่ที่ 8.5% แล้วก่อนจะเริ่มปฏิบัติการทางการทหาร ปรากฏว่า 11 กุมภาพันธ์ครับ ทางด้านของธนาคารกลางรัสเซียก็ขึ้นดอกเบี้ยมาอีกครั้งหนึ่งที่ 1% โดยมาอยู่ที่ 9.5% และพอเริ่มปฏิบัติการทางการทหารปุ๊บค่าเงินรูเบิลอ่อนค่าอย่างที่บอกอยู่ที่154รูเบิลต่อ1ดอลลาร์สหรัฐดังนั้นสิ่งที่ธนาคารกลางของรัสเซียทำก็คือมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่เลยครับโดยขึ้นไปถึง 10.5% ขึ้นมาอยู่ที่นี่ครับ 20% ครับแล้วก็มีการตรึงเอาไว้ต่อตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์ 18 มีนาคม 65 แล้วจากนั้นค่อยถอนคันเร่งลงโดยการขยับปรับดอกเบี้ยนโยบายลงมา 3% ในวันที่ 8 เมษายน 65 มาอยู่ที่ 17% แล้วก็ลงมาอีก 3% ในวันที่ 29 เมษายน มาอยู่ที่ 14% ลงมาอีก 3% มาอยู่ที่ 11 แล้วก็ลงมาอีกเล็กน้อยอยู่ที่ 9.5 ลงมาต่ออีกอยู่ที่ 8 แล้วก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งวันที่ 16 กันยายนเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง 6 ครั้งติดต่อกันจนมาอยู่ที่ 7.5% แล้วก็ตรึงระดับนี้ครับ 7.5% เนี่ยมาถึง 6 ครั้งของการประชุมจนกระทั่งข้ามปีมาเลยนะครับจากปี 65 มาถึงกลางปี 66 นี้ปรากฏว่าธนาคารกลางของรัสเซียก็ขยับปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นมา 1% เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 66 กลายมาเป็น 8.5% แล้วก็มาการประชุมฉุกเฉินครั้งล่าสุด 15 สิงหาคมเนี่ยแหละครับเพิ่มขึ้นมาถึง 3.5% จาก 8.5% ก็เลยกลายมาเป็น 12% เดี๋ยวจับตาดูให้ดีนะครับการขึ้นดอกเบี้ยครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของธนาคารกลางรัสเซียในครั้งนี้จะช่วยทำให้ค่าเงินรูเบิลนั้นมีเสถียรภาพและกลับมาแข็งค่าได้หรือไม่